บรรยากาศร้านน้ำชาในยามเช้า ถือเป็นจุดเริ่มต้นวันใหม่ของคนในชุมชน ร้านน้ำชาเล็กๆริมทะเลแห่งนี้ อาจเทียบไม่ได้กับนิยามร้านกาแฟสมัยใหม่ของคนเมือง แต่เรื่องราวที่ถูกถ่ายทอดบนโต๊ะน้ำชาที่นี่ กลับเป็นเสน่ห์ที่ดึงดูดใจ และเป็นเสมือนกับแกล้มชั้นดี ที่เสิร์ฟพร้อมกับน้ำชารสชาติเข้มข้น ร้านน้ำชาตำนานชาวเล ตั้งอยู่บริเวณริมหาดซันไรซ์ อำเภอท่าศาลา จังหวัดนครศรีธรรมราช นับว่าเป็นร้านเดียวในละแวกนั้น ที่มีผู้คนเข้ามาใช้บริการอย่างหนาตา ด้วยลักษณะการใช้ชีวิตของผู้คนที่มีความเป็นอยู่ที่เรียบง่าย ร้านจึงปรับตัวให้สอดคล้องกับวิถีชีวิตของผู้คน และอยู่คู่กับชุมชนมากว่า 10 ปี ทุกเช้า ครอบครัวของบังกิฟเจ้าของร้านน้ำชา จะตื่นมาช่วยกันเปิดร้านตั้งแต่ตี 2เพราะเขารู้ดีว่า ลูกค้ากลุ่มแรกที่จะแวะเวียนเข้ามา คือกลุ่มชาวประมงที่เตรียมออกเรือในตอนฟ้าสาง น้ำชารสเข้มข้นของร้าน เกิดจากการลองผิดลองถูกของบังกิฟ กว่าจะหาส่วนผสมถูกใจและถูกปากคนดื่ม
ก็แบบว่าเล็กๆก็ตามของเขา ซึ่งก็บางคนก็เขากินไม่ได้ซึ่งก็เราลองผิดลองถูกก็ส้มกันไปทำไปทำมาก็แบบว่า เอาสูตรของเองมาทำลองเลว่าเรากินของเขาแล้ววันนี้ของ เรามาทำลองเลตลองเลใช่ไหม ก็กินพิษกินทุกทำไปก็บางทีเปื่อนเทไปมั่งอะไรมั่งกินไม่ได้บางทีใช่ไหม ซึ่งก็หลังๆ ก็ส้มเองกินเลก็มันพอใช้ได้บางทีเขากินฟรีไปมั่งว่าเขากินได้ไหมบางทีเขากินไม่ได้เราก็ได้รู้ว่าเขากินไม่ได้ใช่ไหม ก็บไดชาตัวนึงก็ ธรรมดา เรียกว่าก็มันกินชายจนปัจจุบันนี้ทีนี้ก็
ร้านน้ำชาตำนานชาวเลยังมีอาหารหลากหลายชนิดไว้คอยบริการลูกค้า ตั้งแต่อาหารคาวหวาน อย่างข้าวเหนียวไก่ทอด ไปจนถึงขนมหวานนานาชนิด ด้วยความพิเศษของร้านตำนานชาวเล ที่บังกิฟสามารถจดจำรสชาติชาของลูกค้าได้เกือบทุกคน ทำให้รสชาติถูกปากคนดื่ม นอกจากนั้น หากมีเวลาว่างจากการชงชา บังกิฟก็จะเข้าไปร่วมสนทนากับลูกค้าด้วย นี่จึงเป็นอีกอย่างหนึ่งที่แสดงให้เห็นถึงความเอาใจใส่ลูกค้า และเป็นเหตุผลสำคัญที่ทำให้มีผู้คนแวะเวียนเข้ามาใช้บริการตั้งแต่เช้าจรดเย็น
ลุงจะไม่ต้องบอกเลยแบบว่า ความที่ลุงกินมานานนั้นเขาจะรู้แล้ว พอลุงหนังนี่เขาจะรู้ว่าลุงจะกินนุ่มปนไหนชาแบบไหนเขาจะรู้แล้วทางร้านเขานะ
แม้ร้านน้ำชาแห่งนี้จะไม่ได้มีความสะดวกสบายมากนัก แต่กลับมีลูกค้าที่ผลัดเปลี่ยนกันเข้ามานั่งดื่มชาอย่างไม่ขาดสาย
กินน้ำเย็นจังนะ
ลูกค้าส่วนใหญ่เป็นชาวไทยมุสลิม ที่อาศัยอยู่ในชุมชนเดียวกัน บ้านเรือนอยู่ติดกัน และผูกพันกันเหมือนญาติพี่น้อง คนในชุมชนมักใช้ร้านน้ำชาเป็นสถานที่สำหรับปรึกษาหารือ และหากมีเรื่องสำคัญที่จะบอกต่อ หรือประกาศให้คนในชุมชนทราบ ก็สามารถมาฝากบอกไว้ที่ร้านน้ำชาได้
ไม่บอกก็นั่นมาก่อน หนังมันไม่เราวันนั้นมันก็บาเราเลย ดูแลน้ำเก๊กโอเคเดี๋ยวว่ามาให้เรียบร้อยหมด จี้ว่าต้องจี้คนละจี้ก็จี้ให้เรียบร้อยหมด
ร้านน้ำชาแห่งนี้กลายเป็นสถานที่ที่คนหลากหลายกลุ่มในชุมชนได้พบเจอกัน และใช้เป็นห้องรับแขกสำหรับคนต่างถิ่น
ชัดเจนเลยมันเป็นสมาคมของคน ประมงเลยร้านน้ำชานี่มันมีอะไรก็จะมาพูดกันที่ร้านน้ำชารุ่นมา มีข้าวสารอะไรก็มาเล่นกันตรงนี้รุ่นมาคนทำงานประมงกันนะ ส่วนนี้จะพูดเรื่องทำงานนี่แหละงานประเรื่องออกทะเลนี่ เป็นส่วนใหญ่เลยเพราะเรื่องอื่นก็มาค่อยมีไหมส่วนเรื่องงานเป็นส่วนมาก เพราะว่าถ้าว่าเราอยู่ข้าวสารก็รู้ทางโทรทัศน์อย่างเดียวถ้าอยู่บ้านนั้นแต่ถ้านี้เราบางทีเราจะได้รู้จักเพื่อนจากคนที่ใกล้ชิดใช่ไหมของแบบว่างานทะเลบางทีทางคนทางไปเอง ถึงจะได้รู้เม็ดและเรื่องอะไรได้เวลาเขาได้ปลาได้กุ้งตรงไหนเราจะได้รู้
แต่ว่าลุงก็เป็นคนออกวนแบบว่า ปนกันไปแบบว่าบางทีมีทั้งคนแก่ทั้งเด็กทั้งคนใหญ่ก็แบบพวกลุงแต่ว่าจะมาผอมกันหมด จะมากินน้ำชาในตรงนี้ ซึ่งกับพอตอนเช้าก็เป็นคนแบบว่า กลางคนที่อายุกลางคนบางทีก็มากินน้ำชาคนแถวบ้านนี่แหละแบบนี้เขาไม่ทำงานลีก็เขามากินน้ำชาแกร้านเนี่ย ครับ แบบว่ามีอะไรก็ต้องมาปรึกษาเรื่องกันที่ร้านน้ำชาส่วนมาก เราจะนัดพบอะไรก็จะมาอยู่กันที่ร้านน้ำชาตรงไป แบบว่าหลายๆฝ่ายเนี่ยแต่เข้ามาอยู่ใน ตรงนี้มาแบบว่าบางทีไปแค่บ้านก็มันแบบว่ามันเปิดแบบมันบางทีไม่มีที่รับแขกกันได้ไงใช่ไหมแต่ว่ามากินร้านน้ำชากันมาปั๊บมานั่งร้านน้ำชามาคุยกันร้านน้ำชาว่า ก็มีอะไรกินน้ำชากันพูดคุยฟังบางทีบรรยากาศลมมั้งอะไรมั้งก็มันไม่ร้อนบรรยากาศตรงนี้ ส่วนใหญ่ก็เป็นคนในพื้นที่แต่คนข้างนอกก็ นานๆมาก็มา นานๆมากินสักทีบางทีคนข้างนอกกันใช่ไหมในตรงนี้ บางทีก็เข้ามาพบกันส่วนมากคนข้างนอกนานๆเขาจะมานั่งกิน
ภาพของกลุ่มคนที่มานั่งดื่มน้ำชาของชุมชนบ้านในทุ่ง ยังคงมีให้เห็นอยู่ทุกๆวัน ขณะที่ผู้คนยังคงอาศัยอยู่ในพื้นที่เดียวกัน แลกเปลี่ยนเรียนรู้ซึ่งกันและกัน ร้านน้ำชาจึงเป็นสถานที่แห่งการรวมใจของคนในชุมชน จากอดีตจนถึงปัจจุบัน แม้ปัจจุบันจะมีร้านน้ำชาสมัยใหม่เกิดขึ้นอยู่ตลอดเวลา แต่ร้านน้ำชาดั้งเดิมขนาดเล็กๆ อย่างร้านตำนานชาวเล ก็ไม่มีทีท่าว่าจะเลือนหายไป ในทางกลับกัน ยังคงอยู่ควบคู่กับชุมชน ซึ่งเป็นส่วนสำคัญ ที่ช่วยเชื่อมความสัมพันธ์ของคนในชุมชนให้เหนียวแน่น และยังคงทำหน้าที่เช่นนี้ต่อไปทุกวัน
คนใต้ไม่หวานกล่าวขานก็แข็งกระด้างเสียงไม่มีหางไม่เหมือนภาคกลางนุ่มนิ่มนุ่มนวล